สวัสดีครับ วันนี้รีวิว <laughs> เขียดตากแห้ง แล้วนี่ก็ปลาหลด มีชื่อวะ ไม่มี
ก็อย่าโชว์สิ มันจะเอา
โฆษณาเหรอ
เออ
<laughs> มันก็นี่แหละ
ไปนี่ของคนอื่นได้ไงอ่ะ
กูโฆษณาอีก เราจะทอดครับ นี่ถุงละเท่าไหร่คะ เขียด
ไม่รู้
ถุงละ100ที่เราซื้อมา ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องบอกราคา
อ่ะ ก็นี่ก็ปลาหลด
บินส่งตรงจากเมืองไทย
ไม่บอกราคาอีกนะ โอ้ย
ดูหน้าตามัน
มันก็ แห้งอ่ะ
ของอร่อย
มีเขียนว่า baby ด้วยนะ
ของอร่อย
เห็นไหมว่า baby frog ต้องล้างก่อนไหม ไม่ล้าง ทอดเลย เขาทำมาสะอาดแล้วครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อน อยากจะให้เห็นหน้าตอนดมจริงๆเลย ที่ไม่สามารถออกสื่อได้ สวยงาม และมันต้องอร่อยใช่ปะ
อาหารโอชะ
กินมาก เอาทอดครั้งเดียวพอเลย เราทอดครั้งเดียวทีเดียวจบเลย เพราะว่าบ้านเราเครื่องดูดกลิ่นก็มันก็ไม่ได้ช่วยได้เยอะมากมาย นี่ได้แล้วครับ มาดูเขียด จบเรียบร้อย โอ้ย
เอาไปเก็บแล้วเหรอ?